สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเป็นคลิปพิเศษนะครับมาเปรียบเทียบให้กับคุณลูกค้าดูนะฮะในส่วนของตอนนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ารถตอนเดียวหรือว่ารถที่วิ่งใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยนะครับทุกรูปแบบนะฮะทั้งเพลาเดิมแล้วก็เพลาลอยนะครับมีคุณลูกค้าให้ความตอบรับที่ดีมากนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะอธิบายนะครับแล้วก็เปรียบเทียบในส่วนของตัวรถที่เป็นยอดนิยมนะฮะ2รุ่นด้วยกันนะครับใครที่กำลังหาในส่วนของรถตอนเดียวที่เอาไปวิ่งงานนะครับหรือว่าเอาไปใช้วิ่งงานอิสระขนของอะไรแบบนี้นะครับตอนนี้ที่ร้านเรามีรองรับให้กับคุณลูกค้าทุกคนแล้วนะครับแล้วก็ถือเป็นความรู้ย่อมๆอีกสักนิดนึงนะครับว่าตัวนี้มีความแตกต่างยังไงตัวนี้มีความแตกต่างยังไงนะครับแต่จุดประสงค์หลักของวันนี้นะครับคือการใช้งานในเชิงพาณิชย์เหมือนกันนะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปไล่ดูรถสวยกันเลยไปครับ และสำหรับคันแรกนะครับรุ่นนี้เป็นยอดนิยมและก็ยอดฮิตอีกเช่นกันนะครับมีลูกค้า request หรือว่ารีวิวมาทาง inbox เนี่ยเยอะนะครับว่าต้องการใช้รถรุ่นนี้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ตอบโจทย์กับทางตลาดหรือว่าในกลุ่มของผู้บริโภคได้ดีเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Toyota Hilux Revo กันก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง 2.8 นะครับ Revo ก็จะมี 2.4 และก็ 2.8 นะครับคราวนี้เราก็ยกตัว CC สูงสุดมาเลยนะครับก็เป็นในส่วนของตัว 2.8 นะครับเดี๋ยวผมต้องไล่รายละเอียดให้กับคุณลูกค้าดูก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถตอนเดียวนะฮะ 2.8 J Plus นะครับรถปี 2016 นะฮะสีเทานะครับสีเทาเนี่ยเป็นอีกสีหนึ่งที่คุณลูกค้าชอบนะฮะสีเทาหรือว่าสีเทาดำเมทัลลิกแล้วก็สีขาวนะครับ3สีนี้ยอดนิยมประจำร้านเลยนะครับและตัว 2.8 นะครับถ้าเกิดเราชอบวิ่งในส่วนของการวิ่งงานเนี่ย Kerry Lazada Shopee นะครับหรือว่าบริษัทโลจิสติกอะไรก็แล้วแต่นะครับตัว 2.8 เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานได้ดีนะครับในการทำเวลาทำรอบนะครับเพื่อมันจะได้กระตุ้นขึ้นนะครับหรือว่าเร่งเวลาเยอะขึ้นนะครับก็เป็นอีกรถรุ่นหนึ่งที่คุณลูกค้าชอบนะครับอันนี้ผมยก CC 2.8 มาเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสภาพกันก่อนนะครับสำหรับในส่วนคันนี้เป็นรถสีเทาเดิมโรงงานนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้านะฮะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับแล้วก็โลโก้โตโยต้าโครเมียมนะครับโรโคมไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมโรงงานนะครับแต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะครับมีลูกค้าหลายคนถามเข้ามาเยอะนะฮะในเพจหรือว่าโทรเข้ามานะครับหรือว่า Line แอดนะครับไฟตัดหมอกเนี่ยคืออุปกรณ์แต่งหยิบย่อยนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าจำเป็นที่ต้องใช้งานนะครับหรือว่าอยากให้เราใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมไปด้วยนะครับตรงนี้สามารถบอกเสริมเพิ่มเติมกับทางร้านได้นะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเอาตัวรถที่เราชอบเอาตัวรถที่เราจะใช้ไปวิ่งงานนะครับเอาตัวรถที่เราจะเอาไปต่อยอดให้กับครอบครัวเรานะครับตรงนี้ทางร้านยินดีสนับสนุนเต็มที่นะครับในส่วนของตัวด้านหน้านะฮะรถตอนเดียวไม่มีอะไรมากนะครับแต่ Revo เนี่ยนะครับเขาจะมี option ภายในเนี่ยที่เยอะกว่า D-Max นิดนึงนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันอีกทีหนึ่งไปครับ สำหรับ Revo นี่นะครับเด่นๆเลยตัว 2.8 นะครับก็จะมีในส่วนของตัว J พัทนะครับก็คือเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับส่วนสำหรับของคอนโซลหน้าเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีดำนะครับมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยกันถึง 3 จุดนะฮะทริปนี้เนี่ยจะละเอียดนิดนึงนะครับแล้วก็จะไล่เป็นคันๆไปเลยนะครับสำหรับในส่วนของคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับตรงพวงมาลัยนะฮะแล้วก็ตรงหัวเข่าคนขับนะครับนี่คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่ Revo ให้มาเยอะนะฮะตรงนี้ผมก็ถือว่าโอเคกับการใช้งานในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับแล้วก็ส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็กนะครับตรงนี้เราสามารถเปิดหรือว่าปิดการทำงานได้นะครับ แล้วก็ตรง CD วิทยุ MP3 นะครับ FM AM นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับออปชันที่มาเชื่อมต่อกับบลูทูธไร้สายอะไรแบบนี้นะครับเราแค่ฟังเพลงนะฮะแล้วก็ขับใช้งานปกตินะครับตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานอีกเช่นกันนะครับหรือว่าจะเป็นตัว AUX นะฮะแล้วก็ตัว USB นะครับตรงนี้ก็สามารถเสียบต่อใช้งานได้นะครับระบบปรับอากาศนะฮะยังเป็นแบบมือหมุนอยู่นะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่ก็เป็นพวงมาลัย power นะฮะเดิมๆโรงงานนะครับส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะออปชั่นเด่นๆเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของคอนโซลหน้าของตัว Revo นะครับหรือว่าภายในห้องโดยสารนะครับอันนี้เนี่ยคือจุดหลักๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ manual 5 speed เหมือนกันนะครับตัว 2.8 เนี่ยบล็อกเครื่องก็จะเป็น 1GD นะครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้มาหมดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว Revo นะครับมีปุ่ม Eco Mode นะครับแล้วก็ Power Mode เพิ่มเติมขึ้นมาให้นะครับตัวเบาะนี่ก็เป็นทรงยาวนะฮะกระชับกับสรีระของคนนั่งขับนะครับค่อนข้างที่กว้างนะครับภายในเนี่ยนะฮะตัว 2.8 กับ 2.4 นะครับภายในห้องโดยสารมันก็จะต่างกันอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรายกตัว CC สูงสุดมาดูกันดีกว่านะครับเพราะว่ามีคุณลูกค้า request กันเข้ามาเยอะนะครับภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับออปชั่นก็จะเยอะกว่าในตัวของ Isuzu นิดนึงนะครับแต่ว่าจุดประสงค์หลักนะครับอย่างที่ผมบอกการใช้งานนะครับหรือว่าการวิ่งงานอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะครับโอเคนะฮะในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านข้างรถกันบ้างดีกว่าไปครับเรามาดูในส่วนของสภาพด้านข้างกันบ้างนะครับสีรถสวยเสมอกันจรดถึงด้านท้ายกระบะนะครับตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับรถตอนเดียวทุกคันที่เราคัดมาขายให้กับคุณลูกค้านะครับเกรด A รถสวยนะครับมี warranty ร้าน book service อะไรต่างๆอยู่ครบนะครับตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับเราขายรถสวยเราขายรถดีให้กับคุณลูกค้าเอาไปใช้งานกันอยู่แล้วนะครับในส่วนตัวด้านข้างนะครับ ผมก็จะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้เนี่ยใส่เป็นล้อเวลขอบ 18 นะครับแล้วก็พร้อมยางปี 2020 นะครับซีรีส์ยางหน้าก็จะเป็น 235 45 18 นะครับตัวล้อเวลเนี่ยอันนี้เราเบิกใหม่นะครับงานเทียบแท้ก้านคมงานสวยนะครับแล้วก็เพิ่มมาด้วยนะฮะน็อตล้อนะครับเป็นแบบสีสันสวยงามให้กับตัวรถนะครับแล้วส่วนอันนี้เนี่ยจะมีการจัดทรงนิดนึงนะครับก็คือโหลดหน้าลง 3 นิ้วนะครับ3นิ้วสอดพอดีเลยตัวรถกำลังสวยนะครับ body กำลังเท่เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับมาดูรถที่ร้านแล้วนะครับแต่เราอยากได้เป็นตัว TE 37ได้ไหมนะครับ CE 28ได้ไหม RE 30ได้ไหมหรือว่า RPF 1ได้ไหมนะครับตรงนี้สามารถเลือกได้นะฮะ request ไลน์เข้ามาเลยนะครับหรือว่ามีลายที่นอกเหนือจากที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับก็สามารถบอกเพิ่มเติมได้นะครับอันไหนที่เราสามารถสรรหามาใส่ให้กับคุณลูกค้าได้เราจัดให้เต็มที่นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะฮะก็จะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับโลโก้ Hilux โลโก้ 2.8 นะครับคันนี้เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงก็จะมือเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับในส่วนของอีกอย่างนะจุดประเด็นหรือว่าที่สำคัญที่สุดนะครับนั่นคือในส่วนของตู้ทึบนะฮะตรงนี้มีคุณลูกค้าหลายคนนะตรงนี้ผมจะอธิบายให้เข้าใจนะครับตู้ทึบเนี่ยคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะฮะเมตร8 2 เมตรหรือว่า2เมตร10นะครับแล้วแต่การใช้งานเลยนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย standard หรือว่ามาตรฐานที่ร้านเราใส่ให้นะครับก็คือเป็น2เมตร10ให้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาดูแล้วผมอยากได้เป็นเมตร8ได้ไหมหรือว่าเป็น2เมตรได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหานะครับส่วนที่3นะฮะอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับในส่วนของตัวล้อเนี่ยนะฮะอันนี้เราใส่เป็นล้อหลังเป็นล้อทับผ่านะครับขอบ14แล้วก็ยางบรรทุกนะครับมิชลิน XCD2 นะครับเป็นยางไว้สำหรับบรรทุกเลยนะฮะอันนี้นะครับเราเบิกให้ใหม่อยู่แล้วนะครับล้อทับผ่าเบิกใหม่ยางมิชลินเราเบิกใหม่นะครับแล้วก็มีอีก แบบหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยนะฮะเรารู้แล้วว่างานต่อเที่ยวเนี่ยเราวิ่งบรรทุกเยอะไหมเราวิ่งบรรทุกน้อยไหมวันหนึ่งเราวิ่งกี่รอบวันหนึ่งเราวิ่งกี่เที่ยวนะครับถ้าเกิดต้องการในส่วนของตัวเป็นล้อแม็ก4ล้อนะครับตรงนี้ก็สามารถทำให้ได้นะครับเวลคู่หน้าเวลคู่หลังนะครับหรือว่าจะเป็น TE 37 4ล้อเลยแบบนี้ได้หมดนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วมาเลือกมา request กันที่ร้านได้นะครับเอาตัวรถที่เราชอบนะฮะเพราะว่าต่อไปเนี่ยเราจะเอาไปต่อยอดในการใช้งานเพิ่มเติมนะครับตรงนี้เนี่ยเอาให้จบเอาให้ครบให้ภายในร้านเดียวนะครับออกไปก็คือเราสามารถวิ่งงานได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะในส่วนของตัวแหนบนะครับตรงนี้เนี่ยทางร้านสามารถเสริมให้ได้นะครับ2แผ่น3แผ่นนะครับอยู่ที่การบรรทุกของคุณลูกค้าด้วยนะครับถ้าเกิดอยากได้2แผ่นบอกได้3แผ่นบอกได้นะครับหรือว่าเพิ่มเติมหลังจากนี้นะฮะตรงนี้ก็สามารถบอกเพิ่มเติมได้นะครับทุกอย่างเราจัดให้ตามคำขอนะครับไม่มีปฏิเสธเด็ดขาดนะครับอย่างที่บอกนะฮะจุดที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือให้คุณลูกค้ามาเลือกรถที่คุณลูกค้าชอบนะครับแล้วก็เอาไปต่อยอดให้กับ ครอบครัวกับคุณลูกค้านะครับหรือว่าการใช้งานของคุณลูกค้านะครับในส่วนของตัวด้านข้างก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือละเอียดนิดนึงนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงครับสำหรับคลิปนี้เราไปดูในส่วนด้านท้ายของตัวรีโวคันนี้ต่อดีกว่าครับและในส่วนของด้านท้ายนะครับตัวฝารีโวเนี่ยสวยรถไม่เคยโดนท้ายนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะรีโวเพิ่มเติมขึ้นมานะครับจุดเด่นหรือว่าจุดแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวไฟเบรกตรงที่3นะครับคันนี้จะมีท่อปลายเป็นสีรุ้งให้นะครับท่อปลายไดนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับในส่วนของสภาพตู้ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าดูในส่วนของคลิปผมมาอยู่แล้วนะครับน่าจะเห็นกันดีนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับทุกอย่างติดหมดทุกดวงนะครับและตู้อันนี้เราก็เบิกให้ใหม่นะครับตรงนี้เนี่ยคือสภาพด้านท้ายนะครับจุดแตกต่างก็มีในส่วนของตัวด้านท้ายนิดนึงนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรอย่างนี้อยู่ครบหมดนะครับทรงสีอะไรนี้ไม่มีเก็บนะฮะรถไม่เคยมีการทำสีนะครับหรือว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเด็ดขาดนะครับสวยแน่นอนสำหรับคันนี้นะฮะเป็นอีกตัวเลือกนะครับให้สำหรับคุณลูกค้านะครับต่อไปเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องไม่กว่าครับส่วนสุดท้ายของ Revo คันนี้กันแล้วนะครับจบตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัว D-Max กันบ้างนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,800 cc นะครับซีรีส์เครื่องก็จะเป็นตัว 1GD นะครับในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยคันนี้คุณลูกค้าน่าจะเห็นกันแล้วนะครับไม่มีฝาครอบเครื่องมาให้ตรงนี้เดี๋ยวเราใส่เพิ่มเติมให้ได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยมีคุณลูกค้าถามเข้ามาในเพจเยอะนะครับผมเลยเอามารีวิวทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็บอกจุดเด่นจุดแตกต่างออปชั่นภายในอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะครับแต่อย่างที่สำคัญนะครับคือการใช้งานเหมือนกันนะครับโอเคนะฮะในส่วนตัวเครื่องนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคันหน้าไม่เคยชนนะฮะแก้มข้างนะครับไม่เคยชนนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับน็อตทุกตัวไม่มีการไขนะครับแผ่นเพจนะฮะ16 16 แท้นะครับแล้วก็ตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถมาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับมาทดลองขับที่ร้านได้นะครับรถสวยแบบนี้น่าใช้แบบนี้นะครับถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วอยากเป็นเจ้าของนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ Revo 2.8 J Plus นะครับรถปี 2016 นะครับคันนี้ขอเสนอราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ 459,000 บาทนะครับใครสนใจเพิ่มเติมยังไงติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับโอกาสนี้มาแล้วนะฮะถ้าเกิดใครอยากมีงานวิ่งนะครับหรือว่าเราอยากจะมีโปรแกรมที่อยากจะเอารถไปวิ่งงานบ้างแล้วนะครับมีเพื่อนวิ่งงานอยู่เพื่อนมาชวนให้เราไปวิ่งงานเรามีงานอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีรถนะครับหรือว่าไปที่อื่นไม่ได้รถมาที่ร้านเรานะครับคุณลูกค้าได้รถแน่นอนนะครับและที่สำคัญได้รถสวยด้วยนะครับสำหรับของตัว Revo นะฮะจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว D-Max กันบ้างดีกว่าไปครับ คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของตัว D-Max กันบ้างนะครับ D-Max นี่ผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่ลูกค้าออกกับที่ร้านเราเยอะมากนะครับทั้งตัว 1.9 หรือว่า 2.5 นะครับแล้วก็เครื่อง 3,000 เนี่ยมีรถเข้ามาที่ร้านเรียบร้อยนะครับรอให้คุณลูกค้ามาเป็นเจ้าของ กันได้นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาไล่สภาพมันก่อนนะครับแล้วความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของรถคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับเครื่อง 3,000 ตัว S นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับรถปี 2018 นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับในส่วนของตัว Revo เมื่อกี้นี้เรายกตัว CC สูงสุดมาแล้วนะครับนั่นคือ 2.8 นะฮะในส่วนของตัว D-Max นะครับอันนี้เรายกตัว 3,000 มาเลยนะครับก็เป็นที่ยอดนิยมหรือว่าลูกค้าต้องการใช้รถรุ่นนี้กันเยอะมากเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยนะฮะกระจังหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นสี เทาด้านนะครับเดิมๆโรงงานเลยถ้าเกิดเป็นกระจังหน้าแบบนี้นะครับจะเป็นตัวกระจังหน้าแบบ minor change แล้วนะฮะกระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะครับลูกค้าหลายๆคนออกกับที่ร้านเราไปนะครับหรือว่าไปออกป้ายดงป้ายแดงอะไรอย่างนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะฮะในส่วนของตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นใส่เป็นโครเมียมได้นะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าดูคลิปนี้เป็นพิเศษนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจัดการให้นะฮะถ้าเกิดอยากได้ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับมันจะดูสวยมากนะฮะแค่นี้มันก็หล่อเพิ่มเติมแล้วนะครับเครื่อง 3,000 เหมือนกันนะครับแต่ว่าการใช้งานหลักๆที่สำคัญนะครับไม่ต่างจาก 2.8 เลยนะครับไว้สำหรับใช้งานในเชิงพาณิชย์เหมือนกันนะครับในส่วนของตัวโลโก้นะครับก็เป็นอีซูนะฮะเป็นโครเมียมนะครับโคมไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟตัดหมอกนะครับตรงนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากใส่เพิ่มเติมนะครับหรือว่ายังไงก็แล้วแต่มาคุยรายละเอียดกันที่ร้านได้นะครับของแต่งหยิบย่อยแบบนี้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วขอมาเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับในส่วนตัวด้านหน้านะครับก็จะประมาณนี้ตัวรถสีขาวสวยนะครับสดนะฮะเดิมๆโรงงานนะครับแล้วก็คันนี้เป็นปี 2018 ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะฮะใครต้องการในรถของรถปีใหม่นะครับแล้วก็ความน่าใช้แบบนี้ในตัวของเครื่อง 3,000 นะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารมากดีกว่าครับเรามาดูในส่วนภายในห้องโดยสารของ D-Max คันนี้กันบ้างนะครับ D-Max เนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับไม่ได้ซีเรียสในเรื่องออปชันนะครับก็การใช้งานเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ D-Max เนี่ยเขาจะให้ออปชันมาน้อยกว่า Revo นิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอนโซลหน้าก่อนนะครับในส่วนของคอนโซลหน้าเนี่ยก็จะมี Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับตรงนี้ในของ Revo ก็จะมี 3 จุดนะฮะก็เราขอเป็นสื่อกลางแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คือมาเปรียบเทียบ 2 รุ่นให้กับคุณลูกค้าดูนะครับแต่ที่หลักๆก็คือการใช้งานเหมือนกันนะครับโอเคนะฮะในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะครับก็จะเป็น CD วิทยุ MP3 อะไรแบบนี้เดิมๆโรงงานเลยนะครับที่เสียบ AUX มีนะครับที่เสียบ USB มีนะครับส่วนของแอร์นี่ก็เป็นแบบปรับ manual อยู่นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่ก็เป็นเดิมๆโรงงานนะครับแต่ส่วนของกระจกเนี่ยคันนี้ก็เป็นตัว S เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็มีคุณลูกค้า ชอบเยอะนะครับอยากได้เป็นตัว S มาจากโรงงานเลยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยชอบเป็นกระจกปรับไฟฟ้ากันเยอะมากกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ยก็เป็นเกียร์ manual 5 speed นะครับเครื่อง 3,000 ซีซีค่อนข้างที่จะสุดๆแล้วนะครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกรถอีกรุ่นหนึ่งหรือว่า CC อีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าต้องการใช้งานมากที่สุดนะครับตรงนี้ณวันนี้เรามีรถรองรับให้กับคุณลูกค้าแล้วนะครับใครอยากเป็นเจ้าของดูคลิปนี้แล้วนะฮะผมแนะนำนะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีเทานะครับอันนี้ก็จะแปลกตาแปลกทรงไปนะฮะก็คือนั่งได้2คนแหละนะครับฝั่งคนนั่งข้างคนขับตรงนี้นะครับก็กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ สามารถนั่งไปได้พอสมควรเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวเบาะนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับมันทำความสะอาดง่ายนะครับแล้วก็ตัวเบาะค่อนข้างสวยนะครับการใช้งานน้อยสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับราคาไม่แรงอย่างที่คิดด้วยนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับ D-Max นะฮะในส่วนของตัว D-Max นะครับคราวนี้เนี่ยเราไปดูในส่วนตัวด้านข้างกันต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับสำหรับด้านข้างสีขาวสวยเสมอกันจนถึงด้านท้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวคันนี้เนี่ยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับรถไม่เคยตัดต่อผิดกฎหมายนะฮะหรือว่าทำทงทำสีนะครับเดิมๆโรงงานก็คือเดิมๆโรงงานเลยนะครับสำหรับในส่วนของล้อแม็กนะครับคันนี้ก็จะใส่เป็นเวลขอบ 18 นะครับแต่ว่า D-Max นี่ก็จะเป็น 6 รูนะครับส่วนยางนี่ก็จะเป็นปี 2020 นะฮะ235 45 18 เหมือนกันนะครับตรงนี้อย่างที่บอกนะครับตัวรถเนี่ยยังเป็นเดิมๆโรงงานอยู่ยังไม่มีการจัดทรงอะไรนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากได้เป็นหน้า ต่ำหน่อยนะครับหรือว่าท้ายต่ำหน่อยและให้หน้าเชิดหน่อยนะครับทรงนี้ก็ได้นะฮะตามใจวัยรุ่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยการตกแต่งเพิ่มนิดเพิ่มหน่อยนะฮะในส่วนของตัวนอกด้านรถเนี่ยก็ถือว่ามีลูกค้าชอบเยอะนะครับตรงนี้ก็มาคุยรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ส่วนตัวล้อเนี่ยอย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้วิ่งบรรทุกเยอะอะไรมากมายนะครับอยากได้เป็นล้อแม็ก4ล้ออย่างนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นล้อแม็ก4ล้อให้นะครับแล้วก็เกิดเวลไม่ชอบนะฮะตรงนี้ก็มาเลือกลายกันได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับส่วนของตัว D-Max เนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยว แก้มข้างนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างจากตัว Revo แล้วนะครับเพราะว่าของ Revo เนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับออปชั่นนิดๆหน่อยๆนะครับมันก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยเราดูในส่วนของตัว Revo ใส่เป็นตู้ทึบนะครับคราวนี้เนี่ยของตัว D-Max เนี่ยเราใส่เป็นคอกไว้ให้นะครับส่วนตัวคอกนี่ก็จะเป็นเหล็กแป๊บฟ้านะฮะขนาดหนาสุดนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดการใช้งานของคุณลูกค้านะครับผมอยากได้เครื่อง 3,000 แต่ผมต้องใช้งานใส่ตู้ทึบอย่างนี้ได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแล้วตู้ทึบก็มาเลือกความสูงกันนะครับแต่ถ้าเกิดใครใช้งานในส่วนตัวคอกนะฮะก็ได้เหมือนกันนะครับคอกสูงคอกเตี้ยนะฮะเลือกมาได้เลย request มาได้เลยนะครับเดี๋ยวทางร้านเราจัดการให้นะครับในส่วนตัวล้อนะครับคันนี้เนี่ยเราก็ใส่เป็น standard อยู่แล้วนะครับล้อหลังเป็นล้อกระด้าผ่าขอบ 14 นะครับแล้วก็ยาง XCD ปี 2020 นะครับ 25 75 14 ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น standard ที่ร้านเราแต่งไว้ให้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกนะครับต้องการเป็นล้อแม็ก4ล้อเพิ่มเติมยังไง ตรงนี้ก็มาคุยรายละเอียดที่ร้านได้นะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ขอให้จบขอให้ครบนะครับแล้วออกรถปุ๊บไปเนี่ยวิ่งงานใช้งานได้ทันทีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายต่อดีกว่าครับ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายของ Isuzu กันบ้างนะครับสำหรับตัวใส่คอกเนี่ยนะฮะก็จะมีตัวล็อกกระบะท้ายมาให้แล้วนะครับฝาท้ายสวยรถไม่เคยโดนท้ายนะครับสำหรับตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ส่วนของช่วงล่างนะฮะตรงนี้ก็ยังเป็นเดิมๆโรงงานอยู่นะครับส่วนนงส่งแหนบอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องให้อยากให้เสริมเพิ่มเติมยังไงนะครับ2แผ่น3แผ่นมาว่ากันนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจัดการให้อีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของตัวรถเนี่ยสวยแม็ก liner เดิมโรงงานนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราต้องการใส่ในส่วนของเป็นตู้ทึบนะฮะตรงนี้ก็ได้นะครับเมตร8 2เมตร2เมตร10คุณลูกค้ามาเลือกได้เลยนะครับการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับเราต้องเอาไปวิ่งงานแบบไหน request มานะครับเลือกได้เลยโอเคนะครับในส่วนของตัว Isuzu ก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อดีกว่าครับเราดูในส่วนของเครื่องยนต์ของ Isuzu กันบ้างนะครับสำหรับ Isuzu เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับจะเป็น 3,000 cc นะครับ DBI นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Isuzu แล้วนะครับห้องเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับคันหน้าเม็ดอาร์แก้มข้างนะครับตะเข็บทุกอย่างเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะครับแล้วก็น็อตไม่เคยขยับสักตัวหนึ่งนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแผ่นกันความร้อนนะฮะตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับหรือว่าแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดสี QC อะไรแบบนี้นะฮะทุกอย่างครบหมดนะครับรถสวยปีใหม่พร้อมใช้นะครับแล้วก็ราคาเบาๆนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้านะครับต้องการรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับมาดูตัวรถที่ร้านได้มาทดลองขับได้เช่นกันนะครับเครื่อง 3,000 นะฮะสภาพสวยๆแบบนี้นะครับผมว่าเป็นที่ต้องการของคุณลูกค้าหลายๆคนอยู่แน่นอนนะครับใครสนใจก็มาดูรถนะครับหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับเครื่อง 3,000 ตัว S นะฮะรถปี 2018 นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับอย่างที่บอกนะฮะเราดูในส่วนของตัว Revo ไปแล้วนะครับแล้วก็ D-Max ไปเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะมีจุดแตกต่างบ้างเล็กน้อยนะครับในส่วนของ CC หรือว่าพวกออปชันอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับคือการใช้งานในเชิงพาณิชย์เหมือนกันนะครับตรงนี้เรามีตอบรับให้กับคุณลูกค้านะครับหรือว่าเป็น choice กับสำหรับคนตัวเลือกนะฮะทั้งตัว Isuzu นะครับหรือว่าตัว Revo ก็จบกันไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับในส่วนของตัว Revo หรือว่า Isuzu นะครับตรงนี้เนี่ยที่ร้านเรานะฮะไม่ได้มีแค่2คันนี้นะครับเรามีให้กับคุณลูกค้าเลือกอีกเยอะนะครับมีรถรองรับเป็นร้อยนะฮะหรือว่าเป็นโหลนะครับตรงนี้คุณลูกค้าชอบคันไหนดูคันไหนไว้นะครับก็มาทดลองขับที่ร้านได้นะครับหรือว่ามาดูตัวรถที่ร้านได้นะครับรับรองนะครับตรงนี้คุณลูกค้าไม่ผิดหวังกับสินค้าของทางร้านแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับผมจะบอกไว้เลยนะฮะใครที่กำลังมองหาในส่วนของรถวิ่งงานนะครับ ที่ร้านเรานะฮะผมถือว่าเป็นตัวเลือกที่เยอะที่สุดในเขตหนองจอกแล้วเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้นะฮะเราดูทั้งในจุดของตัวออปชั่นนะครับหรือว่าในเรื่องของ CC นะครับราคาอะไรทุกอย่างผมแจ้งให้กับคุณลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับมาเลือกรถที่เราชอบนะฮะของตรงของแต่งนะครับหรือว่าจุดอะไรต่างๆแบบนี้เราคุยกันได้อยู่แล้วนะครับมีทั้งเครดิตและก็ไม่มีเครดิตนะครับ หรือว่าคุณลูกค้านะฮะสอบถามในเรื่องของเอกสารในการออกรถนะครับอาชีพเกษตรกรแม่ค้านะครับหรือว่า9ล้อ9นะครับตรงนี้ก็มาคุยรายละเอียดที่ร้านได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวอาจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยเป็นกำลังใจให้เรานะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปมารีวิวรถให้กับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม